ก็เช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ iPhone แปด เป็นชิปตัวเดียวกับ iPhone X แต่ทำไม iPhone แปด เล่นเกมได้ดีกว่า เพราะขนาดหน้าจอกับ Panel จอหรือเปล่า ทำไมเล่น Call of Duty iPhone X กระตุกมาก แต่ Genshin กลับลื่นไหลจนงงนะครับผม Genshin กับความละเอียดสูงกราฟิกกลางอยู่ที่ เอฟ พี เอส สามสิบ นะครับ ไม่เกี่ยวกับ Panel จอนะครับ Resolution จอล้วนๆนะผม เพราะ iPhone X หรือ iPhone สิบ มีหน้าจอที่ความละเอียดสูงกว่า จึงทำให้ จี พี ยู ทำงานหนักขึ้นนะครับ และอย่างหนึ่ง และที่ลื่นกว่าคือ เอฟ พี เอส ที่สูงกว่าทำให้จอกระตุกน้อยลงนั่นเองนะครับ สำหรับบางเกมนะครับ จะต้องการ จี พี ยู ประมวลผลต่างๆกัน เช่น Call of Duty ต้องการ จากการประมวลผลจาก จี พี ยู ที่สูง แต่ เอ สิบเอ็ด ประมวลผลไม่เพียงพอทำให้ภาพกระตุก ส่วน Genshin ต้องการความละเอียด การประมวลผลด้วย จี พี ยู ที่ต่ำกว่า ซึ่ง เอ สิบเอ็ด ประมวลผลเพียงพอกับที่ต้องการภาพเลยออกมาลื่นไหลนั่นเองนะครับ การออกแบบเกม Engine ที่เกมใช้และอื่นก็ส่งผลต่อ เอฟ พี เอส ด้วยนั่นเองนะครับผม สวัสดีในช่วงถามตอบปัญหา iPhone หุ้นจุดลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ